สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโปรแกรมอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ขั้นแรกเราก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อโปรแกรมลงไป โปรแกรมอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับเงินบรรทัดที่2นะครับ ทีนี้เราจะทำของประเทศอะไร คิดไว้นะครับ เครื่องหมาย semicolon เครื่องหมายนี้จะอยู่ตรงนะครับ ในโปรแกรมเครื่องหมายที่เป็นฟันหนูนะครับ เครื่องหมายฟันหนู หรือจะเป็นอันนี้เรียกเครื่องหมาย single quote นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเครื่องหมาย double quote นะครับ เป็นกดเครื่องหมายเราก็พิมพ์กดไปหนึ่งครั้งก็จะให้เลย เราก็พิมพ์ได้เลยคำนวณอัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เราจะเอาเงินบาท เป็นเงินของประเทศอะไรดี เป็นเงินมาเลเซีย มาเลเซียนี้จะเป็นเงินริงกิตนะ สกุลเงินริงกิต ริงกิตมาเลเซีย เอาในอาเซียนแล้วกัน ริงกิตมาเลเซียครับ ตรงนี้เราก็ตกแต่งนิดนึงให้มันดูตรงๆเต็มๆนะตรงนี้เท่าๆกัน จะได้สวยงามนะครับเพิ่มกดครั้งเดียวนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลยก็คือตัว Single Quote นะแล้วก็ใส่เข้าไป เราจะแปลงเป็นเงินริงกิตนะครับ เงินริงกิตทีนี้เราก็มาคำสั่งต่อไปก็คือ rate นะ te ตัวแปรตัวนี้เราจะเอาชื่อว่า rate นะครับ แล้วก็ float คำสั่งนี้ก็จะเอาทำหน้าที่ในการแปลงเป็นหน่วย แปลงหน่วยให้เป็น ทศนิยมนะครับ ในข้างใน ใส่วงเล็บปุ๊บเข้าไปมันก็จะขึ้นมาให้เลย แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ input ใส่วงเล็บเข้าไปอีกปุ๊บปิดให้แล้ว แล้วก็ single quote พิมพ์ single quote single quote ถ้าอยู่ปุ่มนะครับ ถ้าอยู่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยอยู่หน้าจอก็อยู่ตรงนี้ ก็พิมพ์กดจิ้มเอาได้เลยอันนี้ วงเล็บก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องหมายที่จำเป็นเขาก็จะเอามาเรียงไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลย ป้อนอัตราการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยน เงินบาทไทย ต่อ 1 ริงกิต มาเลเซีย ต่อ1ริงกิตมาเลเซีย แล้วก็ พิมพ์ตัวนี้เข้าไป Enter แล้วก็ต่อไป บาทนะ B A B A H T วงเล็บนะครับ เท่ากับเท่ากับก่อนเท่ากับ เล็บ L O A D float วงเล็บแล้วก็ input วงเล็บ ป้อนจำนวนเงิน โปรแกรมนี้นะครับ จะเป็นการ แลกเปลี่ยนเงินบาทไทยเป็นเงินต่างประเทศ สมมติว่าเรามีเงินอยู่สัก 10,000 บาทเนี่ยจะแลกเป็นเงินริงกิตได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเอาไว้ป้อนจำนวนเงินนะครับ ป้อนจำนวนเงินบาทไทยเงินบาทไทย ป้อนจำนวนเงินบาทไทยนะครับ ต่อไปทีนี้ อัตราการแลกเปลี่ยนเราจะไปดู ได้จากตรงไหนเราก็ไป search เข้าไปในเว็บ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยครับว่าอัตราการแลกเปลี่ยน มันจะมีเว็บ ของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปค้นหาเว็บตัวนั้นได้เลย ใช้ลิงก์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนนักเรียนค้นหาเจอแล้วเจอตัวนี้อยู่นะครับเจอตัวนี้เนี่ย ใน Google เนี่ย นักเรียนอย่าไปใช้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วมันจะทำให้สับสนนะครับให้เราเลื่อนลงมา ดู ที่ลิงก์ตัวนี้นะครับอัตราการแลกเปลี่ยนประจำวันของ เงินตราต่างประเทศ ใช้ลิงก์ตัวนี้คลิกเข้าไป ครับก็จะเป็นลิงก์ของธนาคารแห่งประเทศไทย เราก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ ว่า นี่ของมาเลเซียนะครับของมาเลเซีย เป็นเงินริงกิตมาเล นะครับเราก็เลือกเอาเลย สมมติว่าเราจะเอาของมาเล MY เราก็เอาตัวนี้ไปเลยเดี๋ยวป้องกันการหลงนะครับ MYR ส่วนตัวแปรนะครับ MYR MYR จะตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะเป็น MYR หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตั้งได้เลยแต่ถ้า จะให้ดีนะครับเพื่อกันการสับสนเราก็ตั้งตามตัวย่อของเขาตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ผิด แล้วเราก็ เอาเงินบาท ก็เอาตัวแปรที่เป็นเงินบาท BAHT หารด้วยตัวแปรที่เป็นเรท ที่ ตัวแปรที่เป็นเรทนะครับ เสร็จแล้วก็ บรรทัดที่8เนี่ย เราก็ print ใส่ เข้าไป มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นี่เรากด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  print นะวงเล็บ คุณ จะได้เงิน ริงกิต มาเลเซีย ขอวรรคนิดนึงแล้วก็ใส่เครื่องหมาย นี่ตัวนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตามด้วยจุด2 f นะ เอา ตัวนี้เป็น เงิน ประเทศแล้วกัน ประเทศมาเลเซีย ริงกิต หมายเป็นริงกิต เสร็จแล้วก็กดลูกศรเลื่อนออกมา หน่อยนึงนะครับ ออกมาหลังขีดนะครับแล้วก็ใส่ คอมมาเข้าไปนะถ้าไม่ใส่คอมมาก็ใส่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วก็ใส่ตัว แปรที่ชื่อว่า myr นี่คือตัวนี้เนี่ยใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย myr ตัวบรรทัด ที่ 7 นะครับตัวนี้ให้มันตรงกัน เสร็จแล้วก็ print เรียบร้อย เราก็ ลองรันดู นี่ไงครับเห็นไหม ตัวหนังสือขึ้นมา ทีนี้อัตราป้อนอัตราการเงินมาเลเราก็ไปดู ว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินมาเลนั้นอยู่ที่ไหนครูก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ให้ไปดูในเว็บ อัตราการแลกเปลี่ยนนะครับของสกุลเงินตราต่างประเทศ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งอัตราการแลกเปลี่ยนของเงินมาเลก็อยู่ที่ 7 จุด ตัวนี้เราพิมพ์เอาเองเลยนะครับ 7.7446 อันนี้คือเต็มนะครับเต็มแบบเต็ม บางทีเราก็อาจจะ2ตำแหน่งก็ได้ทศนิยมนะอันนี้ก็ใส่เต็มพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter นะ พิมพ์เสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้ง ก็จะถามอีกว่า ให้ป้อนจำนวนเงินบาทไทย สมมติว่าเรามีเงินสัก 50,000 บาทนี่ก็พิมพ์ไป 50,000 บาท ไปมาเลเซียไปเที่ยวมีเงินอยู่ 50,000 บาท เราต้องการแลกเป็นเงินริงกิตมาเลเราจะได้กี่บาทนะกี่เหรียญ แล้วกดเข้าไป ก็คำนวณเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้เงินประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 6,450 ริงกิตโอเค อันนี้คือเป็นการประมวลผลเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย ทีนี้นักเรียนเวลาทำเสร็จแล้วให้นักเรียนทำคลิปตัวนี้นะครับ บันทึกการทำงานส่งนะครับ อธิบายขั้นตอนการทำงานว่าโปรแกรมเราเนี่ย ทำงานอย่างไร แปลงค่าเงิน ประเทศอะไร มีหน่วยเป็นอะไรนะครับ ตัวอย่างเช่น เอาประเทศอื่นนะครับ ประเทศอื่นนะครับ ตัวอย่างเช่น หลังจากที่ครูรันโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับรันโปรแกรม เราก็อธิบายไปเลย โปรแกรมนี้ เป็นการคำนวณอัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาท เป็นเงินริงกิตมาเลเซีย อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงินมาเลเซียอยู่ที่ 7.7446 ของวันนี้แหละ วันที่ 13 นี่ 7.446 นะแล้วก็ enter ไป ถ้าสมมติว่าเรามีเงินไทยอยู่ 5,000 บาท ป้อนเลขอะไรก็ได้นะครับ มีเงินไทยอยู่ 5,000 บาท เราก็ enter ก็จะได้เงินประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 645.61 ริงกิต จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ก็เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ